สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะนะสวัสดีเจอกันกับนะคะโค้ชอร ภัสร์สรนะคะกับช่องนี้ก็ เป็นการไลฟ์สดนะคะในวันฝนตกนะคะยินดีต้อนรับนะคะวันนี้ก็หลังจากที่เราเข้ารายการมานะคะในส่วนของห้องนะคะห้องพี่ดูแลน้องนะคะซึ่งก็เราก็จะเจอกันทุกวันเลยทีเดียวนะคะถ้าเกิดว่าเราไม่มีภารกิจที่เร่งด่วนนะเราก็จะเจอกันทุกวันเลยในห้องพี่ดูแลน้องและวันนี้นะคะก็หลังจากห้องพี่ดูแลน้องจบแล้วเนาะฝนมันตกนะคะข้างนอก <laughs> ก็เลยตัดสินใจนะคะ มาเปิดกล้องไลฟ์สดคุยกับพวกเรานะคะคุยกันถึงเรื่องของสิ่งดีๆในยามบ่ายแบบนี้นะคะเป็นไงบ้างคะหลายคนอาจจะทำงานกันอยู่ใช่ไหมคะก็ขอให้ทำงานอย่างมีความสุขนะคะเป็นการคุยกันแบบสบายๆชิลๆนะคะเป็นเรื่องเล่านะคะอยากบอกอยากเล่าอะไรเงี้ยนะคะเป็นรายการนะคะที่ออนเคยจัดนะคะก่อนหน้านี้ก็ออนจะตั้งชื่อรายการว่าอยากบอกอยากเล่านะคะบายอร ภัสร์สรนั่นเองนะคะวันนี้ก็ เมื่อมันบรรยากาศมันให้นะคะมัน มีความสุขกับการนั่งอยู่ตรงนี้นะคะแล้วก็รู้สึกดีนะคะกับบรรยากาศที่โอ้โหฝนตกพรำๆนะคะก็เลยไม่อยากจะลงไปข้างล่างข้างล่างนี้นะคะมีการอบรมนะคะ VI Auto Boma นะคะซึ่งข้างล่างเนาะนะคะที่นี่ก็คือ Millionaire Club Millionaire Club ก็คือเป็นกับของนะคะทุกคนนะที่เปิดโอกาสให้ตัวเองเนี่ยเข้ามาสัมผัสที่นี่นะคะแล้วก็มารับรู้สิ่งดีๆไปด้วยกันที่ออนนั่งอยู่ตรงนี้ก็คือเป็นห้องพระนะคะเป็นห้องพระที่ออนอ่ะคือตั้งใจขึ้นมาเข้ารายการในห้องพี่ดูแลน้องนะคะก็ฝนมันตกพอดีก็เลยอย่าอยู่เวลาว่างๆก็อย่าปล่อยเวลาให้มัน ผ่านไปโดยเปล่าประโยชน์นะคะเราก็ต้องมาสร้างสิ่งที่มันมีคุณค่าแล้วก็สิ่งดีๆให้กันนั่นเองนะคะก็วันนี้ อร ภัสร์สรนะคะก็มาอยู่ที่กรุงเทพมหานครอยู่ช่องนนทรี14นะคะมากับทีมงานนะคะเมื่อคืนมากับรถตู้กันนะคะเราเหมารถตู้กันมานะคะมาที่นี่มาทำอะไรคะที่นี่ฉันมาทำอะไรที่นี่นะคะ เราก็มานะคะพาผู้คนมากมายนะคะมารับรู้สิ่งดีๆไปด้วยกันก็คือในเรื่องของการที่เรามานะคะเพื่อที่จะอบรมนะคะความรู้ ในเรื่องของการที่จะไปให้ข้อมูลดีๆนะคะกับการที่เราจะให้ใครบางคนเนี่ยได้มีโอกาสเข้ามานะคะเข้ามารับโอกาสซึ่งโอกาสที่พวกเรามีนี่อะไรบ้างก็แน่นอนละค่ะ เรากำลังช่วยทุกคนลดภาระ เรากำลังช่วยทุกคนลดภาระนะคะภาระค่าใช้จ่ายในครอบครัวนะคะในเรื่องราวอะไรบ้างแน่นอนสิ่งที่เราเจอกันตรงเนี้ยนะคะการที่เราเจอกันนะคะที่หน้า Facebook เนี่ยนะคะ ที่เราเจอกันตรงเนี้ยนะคะหรือมันจะอยู่ในช่องใดๆต่อไปจากนี้ไปเนี่ย ก็คือเรามีโทรศัพท์มือถือนี่ออนใช้โทรศัพท์มือถือนะคะธรรมดานะคะในการถ่ายทอดสดนะคะแล้วก็ มาบอกมาเล่ากับพวกเราในยามที่ฝนตกพรำๆแบบนี้นะคะ ก็เป็นเรื่องของการที่เราทุกคนนะคะมีภาระในเรื่องใดบ้าง เรื่องของการซื้อโทรศัพท์มือถือมาหนึ่งเครื่อง เราก็ต้องจ่ายเงินในการซื้อนะคะ เราจะไปเอามาเฉยๆโดยที่ไม่จ่ายตังค์ไม่ได้ใช่ไหมคะ เราก็ไปเอาโทรศัพท์มือถือมาหนึ่งเครื่อง หลังจากที่เราจ่ายเงินให้เขาไปเรียบร้อยแล้วนะคะ จ่ายค่าโทรศัพท์มือถือเรียบร้อยแล้ว ต่อจากนั้นเป็นไงคะ เราต้องการให้โทรศัพท์ของเรามีชีวิต เราต้องทำไงคะ เราต้องหาซิมมาใส่เพื่อให้โทรศัพท์ของเรามีชีวิตใช่ไหม หลังจากที่เราหาซิมมาใส่แล้วเนี่ย เราต้องการให้โทรศัพท์ของเรามีจิตวิญญาณ เราต้องทำไงคะ เราก็ต้องมีอินเทอร์เน็ตดีๆให้กับเขาใช่ไหม แล้วในเรื่องของการใช้อินเทอร์เน็ตเนี่ยมันก็จะมีหลายราคาหลายราคานะคะ บางคนก็คือเพื่อเน็ตที่แรงจ่ายแพงก็ยอม จริงไหมเพื่อเน็ตที่แรงจ่ายแพงก็ยอม ออนจะเล่าเรื่องอะไรให้ฟังนะคะ ก่อนหน้านี้ตอนที่ออนเนี่ยได้มาเจอกับนะคะระบบนี้นะที่ชื่อว่า iTS เนี่ย iTS ชื่อย่อก็คือ Intelligent Top Up System นะคะ ในวันที่ออนเจอก็อยู่ในสถานการณ์ที่โรคมาเปลี่ยนโลก ก็คือในช่วงที่โควิดพวกเราอยู่ไหน เป็นสถานการณ์ที่เราไม่เคยเจอมาก่อน แล้วก็เป็นสถานการณ์ที่เราไม่คิดว่ามันจะเกิดขึ้นบนโลกใบนี้ ในวันที่เราไปไหนไม่ได้เลยอะที่อำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลาตอนนั้นนะเราไปไหนไม่ได้เราอยู่แต่ในบ้านอย่างเดียวนะคะ แต่เชื่อไหมออนรอดและปลอดภัยกับก็เรียกว่ากับระบบเนี่ยกับระบบ iTS นะคะที่ให้ออนได้มีโอกาสประหยัดค่าใช้จ่าย ประหยัดค่าใช้จ่ายในเรื่องของการใช้โทรศัพท์นะตอนนั้นน่ะแล้วมันส่งผลให้ออนเนี่ยต่อยอดกลายเป็นธุรกิจให้กับครอบครัว กลายเป็นธุรกิจให้กับตระกูล สวัสดีพี่นีด้วยนะคะ รอนีปล่อยแต่ใช่ไหมคะพี่นีนะคะก็กำลังกล่าวขวัญถึงพี่นีอยู่นะคะ เมื่อสักครู่หนึ่งนะคะ ก็ได้คุยกับอาอยู่ว่าพี่นีกับเจบี <laughs> ก็จะสับสนกับพี่นีกับเจบีใช่ไหมก็บอกว่าพี่นีเนี่ยเกิดขายผลไม้ใช่ไหมเจบีนี่ก็คือทำอะไรนะทำโรงแรมใช่ไหมบอกไม่จำสลับกันแล้ว พี่นีอ่ะทำโรงแรมพี่นีพูดได้หลายภาษาเจบีขายผลไม้ช่วยลูกตอนนี้ <laughs> เขาก็จำสลับสับสน <laughs> นะสวัสดีค่ะพี่นีสวัสดีค่ะ ในวันที่ฝนตกพรำๆค่ะ เมื่อกี้ออนเข้าไปอยู่ในห้องพี่ดูแลน้องใช่ไหมคะแล้วก็ว่าจะลงไปข้างล่างแล้วฝนมันตกก็เลยขี้เกียจเดินลงไปก็เลยออกมาตรงนี้ดีกว่าออกมาให้คุณค่ากับผู้คนนะคะผ่านช่องทางของโซเชียลนะคะของโซเชียลของสื่อนะคะของสื่อที่เราก็โหลดแพลตฟอร์มเข้ามาเนี่ยนะคะมาเพื่อที่จะมาใช้บริการเนี่ยวันนี้เราก็มาสร้างสิ่งดีๆให้กับนะคะผู้คนนะคะบนแพลตฟอร์มบ้างก็คือการมาบอกเล่าเรื่องราวดีๆกันนั่นเองนะคะก็เมื่อกี้ออนเกริ่นไว้ว่าเราพาทีมงานมานะคะอบรมนะคะพาทีมงานมาเพื่อที่จะมีความรู้นะคะในเรื่องของ VI Auto Boma นะคะ VI Auto Boma ก็คือเป็นรถไฟฟ้า เป็นรถไฟฟ้าที่น่ารักตะมุตะมินะคะเป็นรถไฟฟ้าที่ เขามีลักษณะนะคะเหมือนอัลพาร์ดเลยนะคะเป็นมินิอัลพาร์ดนะคะที่แบบน่ารักมากๆเลยนะคะแล้วก็เป็นรถของผู้บริหารนะจริงๆอัลพาร์ดใช่ไหมอัลพาร์ดเป็นรถของผู้บริหารแต่ว่าวันนี้ เอา VI Auto Boma น้องเป็นรถที่โอ้โหนะคะเราขับ คนที่ได้ครอบครองรถนี้นะคะขับแล้วมีความสุขนะคะทำไมคะ เพราะว่ามันเป็นรถที่เราขับแล้วเรามีความเป็นเจ้าของไงใช่ไหมเราไปบอกกล่าวไปเล่าให้เขาฟังขับไปที่ไหนแล้วก็ภูมิใจในการขับเพราะเราไม่ได้ขับเพราะว่าเราไปขับของแบรนด์ใครอ่ะแต่เราขับรถคันนี้เพราะมันเป็นแบรนด์ของเรา และนอกจากได้ขับรถคันนี้ที่มันมีความภูมิใจในความเป็นเจ้าของแบรนด์แล้วเนี่ยเราก็ยังภูมิใจในเรื่องของการที่เรามีโอกาสนะคะที่จะนำส่งนะคะรถนี้ให้กับผู้คนมากมายบนโลกใบนี้ที่เขาต้องการนะคะและถ้าเขาต้องการขึ้นมาเนี่ยปกติแล้วเนี่ยถ้าเกิดว่าเราจะไปขายรถเนี่ยเราก็จะต้องเป็นนะคะเป็นเซลล์ใช่ไหมเป็นเซลล์ขายรถแล้วด้วยอายุอานามของพวกเราเนี่ยก็น่าจะไม่รับนะคะ <laughs> ก็น่าจะไม่รับนะดูหน้าตาแล้วยังพอไปวัดไปวากันได้นะแต่พอไปดูอายุแม่เจ้าทำไมอายุขนาดนี้แล้วเนี่ยอะไรเงี้ย <laughs> เพราะเราเป็นคนโกงอายุใช่ไหม <laughs> นะฮะ เพราะฉะนั้นเขาจะรับก็คือเขาจะดูที่อายุประสบการณ์อะไรเงี้ยนะคะความรู้ความสามารถอะไรเงี้ยเราเคยผ่านประสบการณ์มาหรือเปล่าแต่วันนี้นะคะที่นี่นะคะที่ Top Up ของเรานะที่ T2R ที่ระบบ iTS เนี่ย เรามีนะคะเรามีโอกาสนะคะดีๆที่มีไม่รู้จบที่ให้ทุกคนเนี่ยสามารถที่จะเข้ามาครอบครองเป็นเจ้าของไม่พอนะยังสามารถที่เอาไปจำหน่ายได้ด้วยเอาไปจำหน่ายแล้วได้เงินใส่กระเป๋าด้วยอ่ะโอ้โหมันเจ๋งมากๆเลยใช่ไหมคะทุกคนนั่นแหละมันเป็นแบบนี้ปกติแล้วเวลาเราขับรถอะไรก็ตามเรามีความภาคภูมิใจในแบรนด์นั้นที่เราขับใช่ไหมแล้วก็เราบอกเล่าด้วยความภาคภูมิใจอ่ะแต่เราได้อะไรจากการบอกเล่าคะก็ได้บอกไงจริงไหมแต่วันนี้มาที่นี่นอกจากคุณบอกเล่าด้วยความภาคภูมิใจในแบรนด์ของเราแล้วคุณยังมีโอกาสเป็นเจ้าของร่วมและคุณยังมีโอกาสที่จะนำไปขยับขยายไปขายไปส่งต่อไปนะโอ้ แล้วน้องก็น่ารักจริงๆนะคะน่ารักจริงๆนะเป็นของเล่นของเศรษฐีนะ <laughs> ท่านประธานบอกเป็นของเล่นของเศรษฐีนะ <laughs> คือมันน่ารักนะน่ารักจริงๆแล้วก็ ในระบบของเรานอกจากการที่เรานะคะจะมีรถเนี่ยที่เรามาอบรมเพื่อที่จะได้มีความรู้ไปส่งต่อนะคะให้กับคนที่เขาต้องการที่จะใช้น้องโบบ้าเนี่ยนะคะ ใช้แล้วประหยัดมากเลยนะออนยกตัวอย่างอย่างคุณพี่หมอเอ๋เนี่ยเป็นสัจกรของเราเนี่ยที่อยู่ภาคใต้นะคะเป็นทีมงานใต้ล่างของออนเนี่ยเขาก็ประสบความสำเร็จในตำแหน่ง Black Diamond นะคะ Black Diamond ในขณะที่ยังคงรับราชการนะท่านก็บอกว่าในวันที่ท่านเนี่ยขับรถนะคะน้ำมันเนี่ยขับรถน้ำมันเนี่ยเดือนหนึ่งนะคะ รวมแล้วค่าน้ำมันก็ประมาณอยู่ที่ 4-5 พันอ่ะนะแต่พอมาขับน้องเวียโตโบมาเนี่ยโหเดือนละ80 บาท <laughs> เดือนละ80 บาทมันคนละเรื่องเลยทุกคนจากหลักพันเป็นหลักสิบอ่ะโคตรประหยัดปะล่ะโอ้โหนะคะมันประหยัดหาตัวจับยากเลยนะคะจนวันนี้นะคะก็มีความภูมิใจในการบอกเล่า90กับเพื่อนๆเนาะว่ารถคันนี้มันมีความภาคภูมิใจในความเป็นเจ้าของแบรนด์มีความภาคภูมิใจในการใช้แล้วมันทำให้เราประหยัดแล้วมีความภาคภูมิใจในการที่เรามีโอกาสนะคะที่จะบอกเล่าเรื่องราวของรถที่เป็นของเราโอ้โห แล้วเราไปสร้างแบรนด์ไว้ตั้งแต่เมื่อไหร่เนี่ยอย่าลืมนะคะว่าวันนี้ บริษัทของเรานะคะที่ชื่อว่า Top Up Tourist เนี่ยท่านประธานเนี่ยท่านสร้างระบบขึ้นมาที่ชื่อว่า iTS เนี่ย Intelligent Top Up System เนี่ยมันเป็นระบบอัจฉริยะมากๆเลยนะระบบนี้เติมเงินได้ นะ ซื้อของได้ และเรายังมีโอกาสนะใช้ในการเปลี่ยนแปลงคุณภาพชีวิตได้แล้วมันยังมีประโยชน์อะไรมากมาย ในแอปพลิเคชันเนี่ย ทุกคนว่ามันเจ๋งปะล่ะแล้ววันนี้ในแอปพลิเคชันของเราเนี่ยโอ้โหยัง มีสินค้าเข้ามามากมายเลยเต็มไปหมดเลยคุณอยากขายใช่ไหมคุณก็มาขายได้แต่ถ้าคุณขายไม่เป็นเหมือนออนขายไม่เก่งออนก็ไม่ขายแต่ออนก็แค่บอกว่าวันนี้เราเชิญชวนทุกคนเนี่ยมาเป็นเจ้าของแพลตฟอร์มเนี่ย มาเป็นเจ้าของแพลตฟอร์มร่วมโดยที่ไม่ต้องสร้างเองอ่ะ ไม่ต้องสร้างเองอ่ะนะไม่ต้องทำบัญชีเองไม่ต้องจ้างลูกจ้างไม่ต้องไปสร้างแบรนด์เองไม่ต้องไป ก็แล้วไปรับผิดชอบในการที่หาเงินมาเป็นก้อนใหญ่ๆเยอะๆมาซื้อสินค้ามาสต็อกไว้แล้วก็ไม่จำเป็นจะต้องไปซื้อรถมาวางสต็อกไว้ไม่จำเป็นที่จะต้องไปซื้อสินค้าต่างๆเหล่านั้นมาสต็อกไว้และไม่จำเป็นจะต้องใช้เงินในการลงทุนมหาศาลนะคะไม่ต้องไปแบบกู้หนี้ยืมสินใครมาอะไรเงี้ย เรามีโอกาสนะคะที่จะเป็นเจ้าของในแพลตฟอร์มนี้โดยการที่เราจ่ายเงินแค่ครั้งเดียวจบแล้วมันเป็นก้อนเล็กๆมากๆเลยนะคะถ้าเราเปรียบเทียบกับผลประโยชน์ที่มันเกิดขึ้นเนี่ยโอ้โหนะคะมันเทียบไม่ได้เลยมันเทียบไม่ได้เลยแต่มันคือการให้โอกาสของท่านประธานเนี่ยเป็นการให้โอกาสกับผู้คนเป็นการให้ คือให้ทุกคนนะคะได้มีโอกาส มาครอบครองนะคะมาครอบครองระบบนี้เพื่อที่จะไปใช้สร้างประโยชน์ในครอบครัวนั่นเองนะคะนั่นแหละก็เลยทำให้เรามีความรู้สึกภูมิใจมีความรู้สึกอยากบอกมีความรู้สึกอยากเล่าคือการบอกการเล่าเนี่ยมันเป็นหน้าที่ของเราส่วนการที่เขาจะรับหรือไม่รับมันเป็นหน้าที่ของเขานะเราก็เลยมีหน้าที่ในการบอกทุกวันอ๋อก็บอกทุกวันทั้งออฟไลน์ทั้งออนไลน์ เจอตรงไหนก็บอกตรงนั้นและวันนี้ดูแล้วว่าถ้าเราบอกแบบไปกว่าจะไปเจอแล้วบอกเนี่ยมันใช้เวลาไงเพราะฉะนั้นก็เลยบอกผ่านสื่อซะเลยบอกผ่านสื่อช่องทางต่างๆใครที่มาเห็นคลิปนี้มาเห็นไลฟ์นี้นะคะก็จะมาดูย้อนหลังหรืออะไรยังไงก็สามารถสอบถามรายละเอียดได้นะคะโดยที่พิมพ์ไว้คอมเมนต์ข้างล่างพิมพ์คอมเมนต์ข้างล่างไว้เลยแล้วเราก็จะมาชี้แจงรายละเอียดให้จะมาบอกเล่า90ให้จะมาแบ่งปันจะมาเล่าถึงรายละเอียดให้ฟังว่าการที่จะเข้ามาเป็นเจ้าของระบบร่วมเนี่ยทำยังไงการที่เราจะเข้ามาแล้วมันได้รับประโยชน์ต่างๆมากมายที่โค้ชพูดไปเมื่อสักครู่เนี่ยยังไงนะคะก็สามารถนะคะที่จะ สามารถที่จะสอบถามได้นะคะสอบถามได้เลยนะคะและไอ้เสื้อเนี้ยที่ใส่อยู่เนี่ยนะคะเป็นเสื้อเชิ้ตสีเขียวๆเนี่ยสีเขียวเหนียวซับเนี่ยที่มันมีโลโก้แปลกๆอย่างเงี้ยนะคะเป็นโลโก้ที่มีหนึ่งเดียวนะเนี่ยโลโก้ที่มีหนึ่งเดียวนะคะ เพราะฉะนั้นมันมาได้ยังไงอ่ะไม่ใช่อยู่ดีๆแล้วมาใส่ได้นะคะเสื้อนี้อยู่ดีๆใส่ไม่ได้นะคะอยู่ดีๆใส่ไม่ได้อ้าวทำไมล่ะโค้ชมันไม่มีสองแขนเหรออ่ะมันมีสองแขนแล้วค่ะที่รักทุกคนแต่วันนี้เราไม่ใช่ว่าอยู่ดีๆแล้วจะมาใส่เสื้อนี้เลยนะคุณจะต้องผ่านอะไรบางอย่างถึงสามารถใส่เสื้อนี้ได้ไม่ว่าคุณจะผ่านการอบรม VL Boma คุณผ่านการอบรม Startup รับแสนคุณผ่านการอบรมในเรื่องของ Top Up Power อะไรใดๆเหล่านี้นะคะที่มันเป็นคลาสเป็นคอร์สเรียนนะคะในสถาบันพัฒนาศักยภาพของมนุษย์แบบบูรณาการนะคะโดยมีท่านประธานเนี่ยเป็นผู้อำนวยการ ท่านประธานเจ้าของบริษัทเราเนี่ยเป็นผู้อำนวยการในสถาบันนี้แล้วก็จะมีนะคะครูบาอาจารย์ต่างๆมากมายซึ่งครูบาอาจารย์เนี่ย ที่ท่านประธานเอามาแบ่งปันเอามาสอนเนี่ยก็เป็นครูบาอาจารย์ที่สำเร็จจริงในระบบของท่านทุกคนสำเร็จในระบบแล้วถึงเอามาสอนนะไม่ได้จ้างคนนอกมาแต่เป็นครูบาอาจารย์ที่เขาสำเร็จจริงๆเอาประสบการณ์ของเขามาสอนเอาเรื่องเล่าของเขามาเล่าเอาเรื่องราวที่เขาทำได้จริงมาส่งต่อนี่นะคะ ก็เลยกลายเป็นสถาบันพัฒนาศักยภาพมนุษย์แบบบูรณาการนะคะโดยที่ครูบาอาจารย์ล้วนแล้วแต่เกิดขึ้นจากการที่เขาได้สร้างผลลัพธ์ความสำเร็จนะคะจากระบบ IGS และนะคะเป็นความสำเร็จที่จับต้องได้นั่นแหละครูบาอาจารย์ทุกคนก็เลยมีความรอบรู้ในแต่ละเรื่องที่แตกต่างกันออกไป แล้วเราก็เอามารวมในเข่งเดียวกันเพื่อที่จะให้ทุกคนที่ตัดสินใจเข้ามานะคะในระบบนี้ได้มีโอกาสพัฒนาศักยภาพของตัวเองและเอาไปสร้างความสำเร็จได้เกิดขึ้นและที่เนี่ยมันเป็นเครื่องมือที่ร่นระยะเวลาความสำเร็จได้จริงโดยเฉพาะถ้าเกิดว่าพูดถึงธุรกิจเครือข่ายพูดถึงธุรกิจนะคะที่ในลักษณะของเครือข่ายหลายคนเกลียดกลัวรังเกียจนะคะ <laughs> อะไรเงี้ยเพราะอะไรคะเพราะเรามีบาดแผล เรามีบาดแผลเรามีความเจ็บปวดเราต้องตื้อง้อขอขายเราจะต้องแบบต้องใช้เงินรักษายอดโน่นนั่นสารพัดสารเพที่เราจะต้อง เจอก่อนหน้านี้ใช่ไหมหลายคนเจอมาเยอะมากจะมีความรู้สึกว่าโอ้ยนะชีวิตนี้ฉันจะไม่เข้าใกล้เครือข่ายอีกเลยคุณรู้ไหมคะว่าความเจ็บปวดที่มันอยู่ในอดีต คุณอย่ามาตัดสินอนาคตของตัวเองด้วยการไม่ให้โอกาสปัจจุบัน ความเจ็บปวดในอดีตอย่านำมาตัดสินในการให้โอกาสปัจจุบันเพื่อสร้างอนาคตข้างหน้าเพราะบางครั้งเนี่ยสิ่งที่เราตัดสินไปแล้วสิ่งที่เราเชื่อไปแล้วหรือสิ่งที่เราเนี่ยนะเห็นไปแล้วเนี่ยมันอาจจะเป็นความจริงที่ไม่ใช่ความจริงก็ได้ บางสิ่งบางอย่างเนี่ยเราอาจจะเคยเจ็บปวดเหมือนวันนี้เรามีคู่ชีวิตอย่างเงี้ยเรามีคู่ชีวิตหนึ่งคนอย่างเงี้ยแล้วเราเจ็บปวดกับคู่ชีวิตคนนั้นเราไม่ให้โอกาสคนอื่นนะคะ มาพิสูจน์ตัวเองบ้างเหรอคะว่าเอ้ยในโลกใบนี้มันก็มีคนดีนะเหมือนกัน คำว่าธุรกิจเครือข่ายมันมีเยอะมากเลยนะคะแต่ว่าธุรกิจเครือข่ายอะไรล่ะที่มันสามารถเอื้อให้เราทุกคนสำเร็จได้จริงอ่ะ บางทีที่เราเจอต่างๆมากมายอ่ะซึ่งออนก็ไม่ได้บอกว่าต้องเป็นธุรกิจเครือข่ายไหนเนาะแต่บางครั้งเนี่ย เราอาจจะไปเจอสิ่งที่มันเป็นสิ่งท้าทายเหมือนออนเนี่ยค่ะออนเคยทำเครือข่ายเหมือนกันนะทำเครือข่ายมา12ปีแต่ออนไม่มีความสำเร็จไม่ใช่ว่าเครือข่ายเขาไม่ดีนะแต่มันเป็นเพราะว่าเราไม่ตัดสินใจสำเร็จอ่ะ เราไม่ตัดสินใจสำเร็จหรือเราไม่มีเป้าหมายในการทำเราไม่รู้วิธีการหรือเปล่าบางทีเรารู้วิธีการแต่วิธีคิดของเราไม่ผ่านหรือเรายังไม่ได้ตั้งใจทำเรายังไม่มีเป้าหมายอะไรเงี้ยนะคะเพราะฉะนั้นทุกธุรกิจมันดีหมดแหละมันดีหมดมันมีทั้งคนที่สำเร็จและล้มเหลว มันมีทั้งคนสำเร็จและล้มเหลวแต่ทำไมบางธุรกิจเนี่ยคนล้มเหลวเยอะกว่าคนสำเร็จอ่ะแต่มาที่นี่ต้องมาธุรกิจมีคนสำเร็จมากกว่าคนล้มเหลวเพราะฉะนั้นถ้ามีคนสำเร็จมากกว่าคนล้มเหลวเราก็เลือกที่จะอยู่ในกลุ่มคนไหนอ่ะ เลือกจะอยู่ในกลุ่มคนสำเร็จเลือกจะอยู่ในกลุ่มคนล้มเหลวหรือเลือกอยู่ในกลุ่มไหน เสียงอะไร อ๋อ <laughs> น่าจะเป็นรถข้างล่างได้ยินถึงข้างบนเลยนะคะนั่นแหละนะคะเพราะฉะนั้นวันนี้ก็เลยอยากจะมานะคะอยากจะมาบอกทุกคนว่าอะไรก็ตามนะคะอะไรก็ตามที่เราเจออย่าเพิ่งตัดสินถ้าเรายังไม่ได้เข้าไปใกล้ชิดหรือเรายังไม่เข้าไปดูเนื้อในนะออนเนี่ยอยู่ในธุรกิจเครือข่ายมา12ปีนะเครือข่ายขายสินค้าเนี่ย12ปีนะคะ12ปีไม่มีความสำเร็จเหตุผลไม่ใช่เพราะธุรกิจไม่ดีแต่มันเป็นเพราะเราอาจจะไม่มีเป้าหมายเราไม่มีเป้าหมายเพราะว่าในธุรกิจนั้นมีคนสำเร็จนี่นาถ้าในธุรกิจใดๆก็ตามมีคนสำเร็จ1คนเราก็สามารถสำเร็จได้แต่ทำไมเราไม่สำเร็จเราก็ต้องกลับมาดูที่ตัวเราเราต้องให้ความเป็นธรรมกับธุรกิจด้วย บางครั้งเราอาจจะยังทำไม่เต็มที่กับมันอะไรเงี้ยเราอาจจะยังทำไม่เต็มที่เราอาจจะยังไม่ได้รู้วิธีการหรือเรารู้วิธีการแต่เราไม่ได้ลงมือทำเรายังไม่มีเป้าหมายอะไรแบบเนี้ยนะคะเพราะฉะนั้นให้เราลองพิจารณาดูว่าไม่ว่าเราจะอยู่ในธุรกิจอะไรวันนี้เราทำจริงจังแล้วหรือยังและบางธุรกิจที่เราทำจริงจังอ่ะเราทำจริงจังมานานแค่ไหนแล้วการจริงจังของเราเนี่ยมันเป็นยังไงบ้างมันทำให้เราลืมตาอ้าปากได้ไหมทำให้เรารอดหรือเปล่าทำให้เราปลอดภัยไหมตำแหน่งของเราก็เพิ่มขึ้นไปหรือเปล่าเงินในกระเป๋าของเราขยับหรือเปล่าอะไรเงี้ยนะและองค์กรของเราเติบโตหรือเปล่าเราต้องคิดอย่างนี้เราอย่าโลกสวยออนกินอุดมการณ์มา12ปีไร้ซึ่งความอุดมสมบูรณ์นะคะณวันนั้นเพราะเราอาจจะไม่เอาจริงก็ได้นะคะเพราะฉะนั้นพอมาตรงนี้ปั๊บเนี่ย ในระยะเวลาที่ออนอยู่ตรงนี้เกือบ5ปีเนี่ยนะคะตั้งแต่วันที่16สิงหา63มาจนถึงตอนเนี้ยออนก็รู้เลยว่าความเปลี่ยนแปลงของธุรกิจมันเจ๋งมากมันสุดยอดมันยอดเยี่ยมมาก ระบบหนึ่งที่วันนั้นมีเฉพาะการเติมเงินและมีในเรื่องของการใช้โทรศัพท์ในราคาประหยัดเท่านั้น จนมาณบัดเนี้ยใน T2R Shop and Play ของเราโอ้โหสินค้าหาตัวจับยากสินค้าเยอะมากนะถ้าเราจะขายสินค้าขายกันไม่หวัดไม่ไหวมีโปรตีนมีโอ้โหเยอะมากนะมีโปรตีนมีกาแฟมี เยอะอะค่ะแล้วมีรถด้วยตอนนี้มีรถอยู่ในแพลตฟอร์มเราด้วยเห็นไหม ถ้าเราจะขายสินค้ามันเยอะมากเลยแต่วันนี้โอไม่ได้บอกทุกคนต้องมาขายสินค้าไงแต่วันเชิญชวนทุกคนมาเป็นเจ้าของระบบร่วมกับท่านประธานเนี่ยมาเป็นเจ้าของแพลตฟอร์มหรือมาเป็นเจ้าของตลาดแล้วแต่เราคิดเลยอ่ะแล้วแต่เราคิดเลยแหละว่าโอ้มาเป็นเจ้าของระบบเลยเหรอเจ้าของระบบมีคนเดียวไม่ใช่เหรอถูกต้องเจ้าของระบบคือท่านประธานแต่ท่านเชิญชวนพวกเราอ่ะมาเป็นเจ้าของร่วมการเป็นเจ้าของร่วมกันในที่นี้หมายถึงว่าเราจะมีปันผลนะมีปันผลมีอะไรต่างๆเนี่ยผลประโยชน์ที่เกิดขึ้นเนี่ยได้รับก็ตามเงื่อนไขแหละค่ะในตามเงื่อนไขที่เราทำธุรกิจเนี่ยฮะ มันเป็นเครื่องมือหนึ่งนะที่มันเอื้อให้ทุกคนทำได้หมดเลยไม่ว่าคุณจะเป็นคนจนคนรวยคุณมี connection ทางสังคมหรือเปล่าคุณมีประสบการณ์ไหมไม่เกี่ยวเลยนะเพียงแค่วันนี้คุณเข้าใจว่าตัวเองต้องการอะไรก่อนเข้าใจว่าเราต้องการอะไรก่อนถ้าเรารู้เราต้องการอะไรเราก็จัดเต็มๆว่าถ้าสิ่งที่เราต้องการกับเครื่องมือที่เราใช้เนี่ยมันเอื้อเราสามารถได้รับไหมถ้ามันไม่เอื้อเราได้รับเราก็แค่ลองปรับวิธีคิดเราใหม่แล้วก็หาวิธีการในการไปให้ถึงสิ่งที่เราต้องการนั้นนั่นคืออะไรสิ่งที่เราต้องการนั่นคืออะไร ถ้าเรารู้แล้วว่าสิ่งที่เราต้องการคืออะไรปั๊บหันกลับมาดูเครื่องมือที่เรากำลังใช้อยู่ว่ามันใช้ได้ผลไหมหรือมันสามารถที่จะทำให้สิ่งที่เราต้องการมันเกิดขึ้นได้ไหมกับเครื่องมือเนี้ยแต่ถ้ามันยังไม่สามารถจะทำให้สิ่งที่เราต้องการมันเกิดขึ้นได้เนี่ยเราก็แค่ปรับเปลี่ยนวิธีคิดใหม่นะวิธีคิดใหม่ เพิ่มเข้าไปยังไม่ต้องเลิกงานประจำยังไม่ต้องปิดกิจการของตัวเองแล้วก็ทำไปเพราะธุรกิจของเราสามารถทำควบคู่กับอาชีพอะไรก็ได้ไงทำควบคู่กับอาชีพอะไรก็ได้เราต้องการจะทำอาชีพเดิมๆไปก่อนก็ไม่เป็นไรอ่ะเพราะอาชีพเดิมที่เราทำอยู่ประจำเนี่ยมันไม่ต้องฝึกแล้วเพียงแค่เรามาฝึกที่นี่ว่าเราจะทำยังไงให้เครื่องมือที่เราได้รับไปเนี่ยมันเกิดประโยชน์สูงสุดกับชีวิตเราอย่างนี้อย่างนี้ พอวันนี้นะคะฝั่งนี้เงียบมากเลยทำไมเงียบคะเพราะวันนี้เขาไปอบรมอยู่ฝั่งโน้นไงไปอบรม VL โต้อยู่ฝั่งโน้นนะคะมันก็เลยทำให้ฝั่งนี้เงียบมากมันก็เลยเป็นพื้นที่ของออน <laughs> อยู่ในห้องพระด้วยนะคะนั่งสมาธิอะไรโอ้สบายมากตรงนี้นะคะเดี๋ยวอีกสักครู่นึงก็ลงไปอยู่ฝั่งโน้นนะคะแต่ว่าเมื่อสักครู่นึงฝนตกไงพอฝนตกเราก็เลยมีเวลาเราโชคดีเลยไงคะก็เลยออกมานะคะไลฟ์สั้นๆให้กับพวกเรานะคะได้ฟังกันฝากเอาไว้นะคะว่าใครที่มาเจอคลิปนี้นะคะถ้าวันนี้คุณต้องการโอกาสที่ดีๆให้กับชีวิตต้องการที่จะปรับเปลี่ยนชีวิตของคุณไปในทิศทางที่ดีเนี่ยหรือต้องการที่จะมีมรดกตกทอดให้กับลูกหลานของเราต้องการมีอิสรภาพทางด้านการเงินและเวลานะคะเชิญชวนเลยนะคะมาที่นี่มาดูว่าเฮ้ยตรงเนี้ยมันเป็นช่องทางในการสร้างโอกาสให้กับเราไหมหรือที่เนี่ยมันมีประโยชน์อะไรที่สามารถเอื้อให้เราได้ทำเอื้อเราได้มีเอื้อเราได้เป็นหรือเปล่าอะไรเงี้ยนะคะก็อยากเชิญชวนทุกคนนะคะมาทำความเข้าใจสิ่งนี้ไปด้วยกันนะคะเพราะว่า อะไรก็ตามที่มันเป็นสิ่งใหม่ๆอ่ะเราอย่าเพิ่งตัดสินไปถ้าเรายังไม่เข้าใจเพราะบางทีเราอาจจะตัดสินผิดก็ได้นะคะเหมือนบางคนเนี่ยก็มีความรู้สึกมันก็เหมือนกันนั่นแหละมันไม่เหมือนนะต้องเข้าใจให้จริงนะคะเข้าใจให้จริงรู้ให้ลึกรู้ให้จริงแล้วเราจะรู้เลยว่าสิ่งที่เรารู้เนี่ย มันจริงหรือเปล่าก่อนนะเหมือนออนเนี่ยนะออนมั่นใจว่าในธุรกิจนี้ออนรู้จริงในธุรกิจนี้รู้จริงและออนก็มั่นใจว่ามันเป็นสิ่งที่สามารถทำให้เราเนี่ยปรับสามารถทำให้เราเปลี่ยนชีวิตสามารถทำให้เราเนี่ยนะคะ คิดใหม่ได้เลยนะคะว่าเฮ้ยวันนี้ถ้าสมมตินะคะว่าเราเนี่ยตัวเราเนี่ยนะคะต้องการที่จะมีชีวิตที่ดีขึ้นเนี่ยเครื่องมือนะที่ชื่อว่า iTS ที่เป็นระบบ ที่เป็นแพลตฟอร์มนะคะของท่านประธานหรือว่าที่เป็นระบบ ที่มันเอื้อให้เราทุกคนสำเร็จได้เนี่ยรับรองได้ค่ะว่ามันจะเป็นโอกาสในการต่อยอดชีวิตของเราอย่างแน่นอนนะคะฝากไว้นะถ้าเราต้องการข้อมูลเพิ่มเติมก็ข้างล่างนะคะออนจะส่งไบโอไว้ให้แล้วก็สามารถติดต่อมาอย่างออนแล้วออนก็จะให้ข้อมูลนะคะกับพวกเรานะคะอย่างละเอียดแล้วหลังจากที่เราได้รับข้อมูลแล้วเนี่ยเราจะสนใจหรือไม่สนใจเราจะรับหรือไม่รับมันเป็นหน้าที่ของเรานะแต่ออนมีหน้าที่ในการส่งต่อในการส่งมอบออนก็จะออกมาส่งต่อส่งมอบบ่อยๆนะคะอยากบอกอยากเล่าเรื่องราวดีๆแบบนี้ให้กับพวกเราฟังนะคะวันนี้ก็ขอบคุณมากๆเลยนะคะที่ แชร์ให้กันนะขอบคุณมากๆที่ติดตามขอบคุณมากๆเลยที่นะคะเปิดโอกาสให้ตัวเองเข้ามานะสำหรับวันนี้บ๊ายบายก่อนนะคะแล้วเจอกันใหม่สวัสดีค่ะ เราตามหาเพื่อนเก่าเอามาเป็นเศรษฐีกันนะคะบ๊ายบายค่ะ